แค่คำตอบของเรามันจะไป เกิดเกี่ยวโยงอะไรกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตรงนี้เราเราก็ต้องบอกเลยว่าแบบเราไม่ได้แบบ จะแบบชิลสบายเราก็รู้สึกไม่สบายใจเราเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
อย่างใหม่เองเขาก็บอกว่าเออเขาเครียดจนต้องแบบมีคนแบบมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเราเบอร์ไหน
เราก็เราก็จะมีมีคนที่เรารักคอย support อยู่แล้วอะเนาะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นแฟนคลับที่ ที่คอยอยู่ข้างเราตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะซึ่งตอนนี้มันก็ต้องขอบคุณ คนที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนาะคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมิวคือคนเหล่านี้เขาจะคอยอยู่เคียงข้างมิวเขาจะเข้าใจมิวในทุกๆเรื่องค่ะ
อืมกับเรื่องนี้เองมันให้บทเรียนอะไร
โหให้บทเรียน กับมิวมากพอสมควรค่ะอย่างแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของการพูด ที่เราควรจะต้องระวังมากขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เรื่องของการ การระมัดระวังในการ ทำสิ่งต่างๆให้ไม่ไปกระทบกับ บุคคลอื่นอะไรเงี้ยเพราะมันก็อาจจะทำให้เขาได้รับ ความเสียหายหรือว่าอะไร
อย่างคอมเมนต์ในด้านลบที่เขาพูดนอกเหนือจากเรื่องเนี้ยเราจะดำเนินการยังไงไหมหรือว่าจะอะไร
เอ่อ โดยส่วนตัวมิวเองนะของมิวนะคะก็ มิวว่าก็ก็ให้มันผ่านไปอะค่ะใช่ใช่ค่ะตัวมิวไม่ได้ติดใจอะไรนะคือบางบางเรื่องที่
ให้มันจบจบ
เขา คอมเมนต์มาอะไรเงี้ย อันไหนที่เราเรามองว่าเป็นคำติชมมาพัฒนาตัวเองเราก็มาพัฒนาตัวเองส่วนอันไหนที่มัน ไม่ได้จะมาช่วยเรื่องอะไรของเราแล้วก็ก็ปล่อยผ่านไปค่ะ
มีโอกาสได้เห็น
จริงๆมิวเองแบบได้อ่านแบบเยอะขนาดไหนเพราะอย่างใหม่เองเขาก็ มีอีกแล้วสังคมห้ามเขาห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวมิวเองอะค่ะ มิวไม่ค่อยได้อ่าน ก็คือเห็นบ้างแหละแต่ว่าเราไม่ได้แบบไปอ่านอะไรขนาดนั้นนะคะ
แล้วถ้าในแง่ของความรู้สึกตัวเองเราเองอะพอเห็นสถานการณ์นี้เราเครียดมากแค่ไหนหรือว่า
อืมก็ช่วงแรกๆเราก็เครียดนะคะแต่ว่า พอเราเราเราโอเคเราเราเข้าใจว่ามันก็มันก็คือความผิดของเราอะเราก็แค่เหมือนต้องต้องยอมรับในความผิดตัวเองแล้วเราก็น้อมรับทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่า โอเคเราก็ เราเราว่าเราเราเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะเราก็ move on ไปเรื่องอื่นค่ะ
อย่างอย่างมีหลายคนบอกผมว่ามิวผิดไปเลยตั้งแต่วันแรกไม่ได้ใส่แล้วอะไรเงี้ยเราอยากบอกอะไรเขาไหม
อืม ก็ ก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะอันนี้คืออันนี้คือแบบ อยากจะขอโทษแหละเพราะว่าคือ ด้วยความที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยเราอาจจะแบบ ตอบโดยที่เราไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป discredit ใคร
อืมอย่างวันนี้เรื่องมันก็ค่อนข้างจะซาแล้วเราสบายใจขึ้นไหม
ก็สบายใจขึ้นนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเราไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยคือหมายถึงว่าเราก็ยังร่วมงานได้กับทุกคนไม่ได้มีแบบ ไม่ถูกคนนั้นไม่ถูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะมารินบ้างค่ะตอนนี้เห็นความ โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยของลูกค่ะ
ใช่มาถึงลูกเราก็เออเขาก็ ตอนนี้เขาเริ่มแบบพูดได้เป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ดีใจอะคือไม่ว่าแบบเขาจะมีพัฒนาการอะไรที่ มันเติบโตขึ้นจะน้อยจะเยอะความแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรเงี้ยเห็นแล้วมันก็แบบกรี๊ดกราดแล้วก็ ชื่นชมลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความความห่วงคุณแม่ยังกังวลอยู่ไหมคะความห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆความ
ไม่กังวลจริงๆอ่ะมันไม่ได้กังวลขนาดนั้นมันก็เป็นโจ๊กตลกตลกไปค่ะคือคือยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมาแล้วสักวันหนึ่งอะนะแต่ว่าบางคนอาจจะมาเร็วอาจจะมาช้าอย่างตัวเราเองอ่ะโมก็มาแบบขวบกว่าเกือบสองขวบด้วยซ้ำไปใช่เพราะฉะนั้น
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนโฟกัสก็คือความเข้าสังคมของน้องเจอใครก็ยิ้มแล้วก็เล่นกับเขาโดยรู้สึกแบบว่า
ใช่ก็ ก็เขาก็ เขาอาจจะได้เจอ ได้เจอคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยบางทีเขามีแบบไปถ่ายโฆษณาไปทำงานเจอคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยอาจจะแบบได้ปรับตัวในการพบเจอ คนอื่นๆที่ไม่คุ้นเคยได้ง่ายแล้วก็จะมีบ้างนะคะที่แบบพอไปเจอในช่วงแรกแล้วเขาอาจจะแบบมีแบบ
มอง
อาจจะก่อน
นิ่งๆก่อนเหรอ
นิ่งๆ
ซื้อ
ก่อน
บ้างแบบ
ตัวก่อน เออ
ดูลาดราวอะไรอย่างเงี้ย
ในความคุณแม่เห็นแล้วแบบว่ามันอิ่มใจนะคะแบบลูกเราเข้ากับคนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีนะคะมันก็เป็นอะไรที่แบบเราก็สบายใจอะว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กที่ จะขี้จะขี้กลัวจะกังวลไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเราเรารู้สึกว่าการที่เขาแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะลองนู่นกล้าที่จะลองนี่โดยที่จะไม่ต้องมาแบบกลัวหันมาถามแม่ว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยคือแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เขาแบบมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาติดดินมากเลยก็คุกลงไปกับสนามหญ้า
ใช่บางทีก็ให้วิ่งสนามหญ้าไม่ต้องใส่รองเท้าอะไรเงี้ยถามว่ากลัวเจอแบบเหยียบโดนแมลงอะไรมันก็กลัวนะแต่เราก็อยากให้เขาแบบ ได้สัมผัสหญ้าที่มันเป็นหญ้าจริงๆได้วิ่งอยู่บนหญ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็พยายามเลี้ยงให้ธรรมชาติที่สุดอะ
แสดงว่ามีความกล้ากว่าแม่ กล้าที่แบบว่าจะแบบเออ
ไม่แม่ก็กล้านะเพราะว่าพอเราให้ลูกเหยียบเราก็คือทำให้เขาดูอะว่านี่
เอามีเทสเลย
ว่าแม่กลับมาก็ถอด
อ่า
วิ่งนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะได้ไม่กลัวหญ้าเพราะบางทีแบบหญ้ามันก็จะมีความ
ปี
แหลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาลองลองจับนู่นลองสัมผัสนี่อะไรอย่างเงี้ย
แหลมแหลม
อืม
พี่เจนเขาก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะในการที่แบบให้ลูกแบบติดดิน
อยู่ด้วยกันเลยค่ะก็ก็เป็นเป็น
บ่อยอะไรเงี้ย
เป็นความคิดในทิศทางเดียวกันว่าเราก็ อยากจะให้เขา แบบ เลี้ยงมาแบบธรรมชาติอะค่ะ
ก็คือเป็นเด็กธรรมดามากที่สุด
เป็นเด็กธรรมดาแล้วก็
อืม
สามารถ เล่นสกปรกได้จริงๆเด็กวัยนี้ยิ่งต้องเล่นสกปรกเพราะมันเป็นการพัฒนาแบบ สมองด้านการความอดทนของเขาอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็ต้องแบบให้เต็มที่
ยิ่งยิ่งเลยยิ่งประสบการณ์
พี่
เออ
ใช่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ถูกต้องค่ะ
คนเลยไหมคะ
ก็ to be continue ค่ะ
หรือว่ามีรุนได้ได้
ก็ก็คิดว่าน่าจะไม่ทิ้งห่างกันเยอะค่ะอืม
อืม ก็ต้องตอนนี้แล้วนะ
ก็เลยเหรอก็อาจจะแบบ
ตอนนี้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวต้องลองลองดูค่ะแต่ว่าแต่ว่าคิดว่าไม่นานนะคะ
เออ
ใช่
เอ๊ะ
เฮ้ยยัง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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่เหรอ
ยังยังยังค่ะยัง
ได้ได้ได้มีการคุยกับพี่เชนว่าจะวางแผนอะไรยังไงบ้างไหมครับว่าจะเดือนไหนอะไรยังไง
วางแผนคุยกันอยู่ตลอดค่ะว่าเราจะยังไงดีจะปีไหนจะเกิดเดือนอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยมันต้องวางแผน
อ่า
เออ
ไปหมดทุกอย่างเลย
ราชงราศีเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ก็
สายมู
ก็
ปีเกิดปีเกิด
ที่แท้
ก็นิดหนึ่งไม่คือเราเรา plan แค่แบบว่าเราอยากให้เขาเป็นเด็กที่ โตในรุ่น
อ่า
อะไรเงี้ยก็คือจะต้องดูแบบ เขาเรียกว่าชอบใช่ช่วงรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยว่ามันอยู่เดือนอะไรถึงจะเป็นเด็กโตในรุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ก็ก็ค่อนข้างจะ plan
แต่จะไม่กดดัน
plan เยอะพอสมควรอะไรนะคะ
จะไม่กดดันเกินไปใช่ไหมคะเพราะว่าถ้ามันจะแบบ
ตั้งใจ
เล็งอย่างนี้ก็ต้องแบบ
อ๋อ
วางแผนว่าต้องคลอดเดือนนี้ใดๆอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ก็ กดดันแบบไม่กดดันนะก็คือพยายามจะไม่กดดันแต่ว่าก็โอเคกดดันนิดนึงแหละ
เนี่ย
แต่ก็เน้นธรรมชาติ
<laughs> ก็พยายามจะธรรมชาตินะคะ
ก็คือมันจะไม่ได้แบบเลือกเพศอะไร
พยายามจะธรรมชาติก่อนค่ะ
อ้าวอย่างนี้ถ้าจะท้องแล้วงานแสดงเรา
จน ก็คือตอนนี้โบก็ไม่ได้ยังไม่ได้รับงานแสดงอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะเป็นแบบเอ่อพวกแบบอีเวนต์ถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะเป็นงานแบบ
เวลาสั้นั้
ส นๆ
แสดงว่าเร็วๆนี้
เตรียมตัวแล้ว
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ
นะ
<laughs> To be continue ค่ะ
ปีนี้เนาะ
ๆชอบความ continue
ปีนี้ไหมหรอ ยังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจว่าจะว่าจะว่าจะปีนี้ไหมค่ะแต่ก็
แต่ continue แน่นอน
continue แน่นอน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วแน่เลย
อ่ะคุณมิวฝากหนังหน่อยค่ะ
อ่าฝั่ง
อ๋อฝากหนัง ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะบ้านเช่าบูชายัญค่ะก็เป็นเรื่องแรกที่โมได้ร่วมงานกับพี่เวียนะคะแล้วก็ร่วมงานกับพี่จิมพ่วงกับลดาแลนด์นะคะแล้วก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของมิวกับภาพยนตร์ จี ดี เอช ด้วยค่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มิวได้ ได้เปลี่ยน character ได้มีบทบาทที่แบบว่าเราไม่รู้ว่า เราจะได้เล่นแบบนี้อีกไหมแล้วก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราแบบได้ปล่อยพลังของเราได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา
ก็ฝากด้วยนะคะหกเมษายนทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เราจะไปดูไหมคะเพราะเรากลัวผี
อ๋อเราต้องดูอยู่แล้วค่ะเราต้องเช็คงานตัวเอง
และนี่ได้ได้
เราต้องดูให้จบนะ
ดูให้จบ
และนี่ได้ดูยังหรือว่ายัง
จริงๆยังไม่ได้ดูค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนกลัวผีด้วยนะคะการที่จะแบบรับเล่นภาพยนตร์แบบนี้ก็คิดเยอะเหมือนกันค่ะ
เออ
แต่ว่าใน
แต่สุดท้ายก็มา
พี่เห็นตัวอย่างมีสลิงด้วย
ก็มีมีแบบนิดนึงค่ะมีแบบมันมีมีฉากหนึ่งที่แบบมันจะต้องมีสลิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะแต่โดยรวมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของความสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักค่ะ
อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกิดหลังจะพาไป
เกิดจาก
ว่า
แม่ของ
หมายถึงว่าโตเสร็จแล้วมัน
มัน plan ได้แค่ประมาณนึงแหละแบบแค่แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นเด็ก
ไม่ได้เป๊ะมาก
เด็กเด็กเด็กเล็กอะแค่เป็นแบบ ครึ่งครึ่งบนเออครึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
ครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังแต่ไม่ครึ่งกลางเพราะถ้าครึ่งกลางก็เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อน
อ่ะน้องมิวมาทางกล้องพี่พีชนะคะหนึ่งสองสาม
รอรอนะ
เออเออ กล้องนี้ทีนะคะกล้องพี่นะหนึ่งสองสาม
สวยมาก
โอ้ย
กล้องนี้นะหนึ่งสองกล้องนี้นะหนึ่งสอง ฉันเลย
ต่อนะ ต่อนะพี่มิวขอบคุณค่ะ
อะไรฮะ
มีต่อกล้องนี้พี่